ผมเฉยๆกับเกมนี้มากๆ ตอนมองมันอย่างผิวเผิน ไม่ว่าจะตัวอย่างไม่ว่าจะดู gameplay หรือกระแสอะไรต่างๆ ผมไม่ได้ว้าวอะไรกับมันเลย ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ความคาดหวังของผมที่มีให้ต่อเกมนี้เท่ากับศูนย์ และเมื่อผมได้สัมผัสมันแบบแนบเนื้อ ผมว้าวมากๆ ไม่คิดว่าจะว้าวได้ขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นเกม Open World ดาดๆอารมณ์เดียวกันกับค่ายเกม Ubisoft อะบอกเลยใครที่คิดแบบนี้ในตอนนี้
มีพี่คนเดียวอะที่คิดอะ
กูช้าไปเหรอ เกมนี้นั้นมีความปราณีตมากกว่าเกมค่าย Ubisoft เท่าตัวหนึ่งเลย แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ต่อให้มีข้อเสียมันกลับโดนข้อดีของมันกลบไปได้พอสมควร ผม hadiwa จะมาเล่ารีวิวบ่นอวยพวกมึงฟังเกี่ยวกับเกมนี้ใส่กูเก่งหากใครฉันไม่ชอบหนึ่งเหมือนกันกูความน่าประทับใจใน Ghost of Tsushima มันมากโขเพียงใด นี่คือ hadiwa Dark School ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น สิ่งที่พวกเขาขนานนามว่าซามูไร มันคือนักรบที่เต็มไปด้วยคุณธรรม เกียรติและศักดิ์ศรี พวกเขาถือว่าเป็นหนึ่งในนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยด้วยซ้ำแต่ทว่าด้วยความแข็งแกร่งที่มากโข พวกเขาดันมีจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดสุดๆเลย และพวกมึงก็คงรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ด้วยเหตุผลนั้น พวกมองโกเลยสามารถเอาชนะทัพซามูไรในเกาะซูชิมะได้ พวกมันได้ศึกษาและรวมไปถึงเรียนภาษาญี่ปุ่น เพื่อเกลี้ยกล่อมแม่ทัพด้วย และแม่งน่าจะเรียนตั้งแต่เด็กพูดคล่องชิบหายเลย หลังจากนั้นเกาะซูชิมะได้ถูกยึดโดยโคตวยขานที่เป็นผู้นำทัพอันโหดเหี้ยมของมองโก แล้วมึงจะได้รับบทเป็นจินซาไคซังที่เป็นเด็กอุปถัมภ์ของท่านชิมุระผู้นำทัพซามูไร หลังจากแพ้ในศึกนั้นจินได้ถูกช่วยไว้โดยหญิงปริศนา จินนั้นยังไม่ลดละ เขาคิดจะไปช่วยเหลือท่านชิมุระ และก่อนที่จินจะพลาดท่าเขาก็ได้เห็นว่าท่านชิมุระนั้นถูกจับตัวไปแต่เหนือสิ่งอื่นใด เขาแพ้ให้กับโคตวย มันทำให้เขารู้ว่าวิธีเดิมของเขาคงใช้ไม่ได้กับศัตรูที่โหดเหี้ยมและป่าเถื่อนเช่นนี้ จินเลยต้องละทิ้งตัวตนเดิม ที่แม่งโดนลุงล้างสมองมาตั้งแต่เด็ก และกลายเป็นนักรบปีศาจเขาคือผู้ที่จะทำทุกวิธีและทุกสิ่งอย่างเพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์และปลดแอกเกาะซูชิมะ เนื้อเรื่องของมันผมไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกน่าเบื่ออะไรขนาดนั้น แค่มันเหนื่อยๆไปหน่อย เอาจริงๆผมชอบความเป็นญี่ปุ่นมากๆนะ แต่ไม่เข้าใจทำไมผมเฉยๆมากกับเนื้อเรื่องของมัน ผมรู้สึกว่ามันจะปูความว้าวไปในภาคต่อไปมากกว่า มันกว่าจะถึงช่วงที่พระเอกเราแม่งคือนักรบปีศาจและก็ทำให้รู้สึกอู้หูได้ มันแทบจะท้ายเกมแล้วอะ
เอ้าพี่มันเกม ไอ พี ใหม่การปูเนื้อเรื่องมันก็ต้องอย่างนี้อยู่แล้วดิ
มันก็ใช่ แต่ที่ผมรู้สึกแบบนี้มันก็คงเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสั้นไปหน่อย ข้อดีก็คือภาคต่อไปมันสามารถไปได้ไกลกว่าเดิมและว้าวกว่าเดิมแน่นอน ด้วยความที่เราผูกพันกับพระเอกมาแล้ว เรารู้เลยว่านักรบปีศาจคืออะไรเป็นยังไง ผมว่าภาคต่อไปนี่แหละน่าจะแบบจัดเต็ม แต่นั่นแหละข้อเสียคือเราต้องรอภาคหน้าไง ถึงกระนั้นผมก็ไม่ได้ว่าว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันกากมันน่าเบื่อจนหลับนะครับ มันมีความน่าสนใจมันมี moment ที่ขนลุกได้อยู่ แต่มันใช้เวลานานมากกว่าจะถึงจุดนั้นในระหว่างทางมันเหนื่อยไปหน่อย ในรสนิยมส่วนตัวของผมการเล่าเรื่องแบบ slow burn เป็นอะไรที่แบบ <laughs> pain สำหรับผมมากๆ แต่ว่าโชคดีที่องค์ประกอบส่วนอื่นของเกมนี้มันแบกลังไว้ มันดีถึงขั้นนั้นเลย สิ่งที่ผมผิดหวังในเนื้อเรื่องจริงๆ คือตัวร้ายหลักนี่แหละ มันดูไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่อะมันเหมือนพี่ตุ้ยนุ้ยใจดีคอยให้อาหารแมวอยู่ที่บ้านยังไงก็ไม่รู้ ถึงบทพูดมันจะบอกว่า
ข้ารู้เกี่ยวกับซามูไรทุกอย่าง ถึงขั้นที่ว่าพวกมึงเยี่ยวและสะบัดกี่ครั้ง <laughs> พวกแกมันเดาทางง่ายซะเหลือเกิน
มันก็ยังไม่รู้สึกว่าเออมึงแม่ง big boss ว่ะ เอาเป็นว่าผมรอเนื้อเรื่องและความว้าวในภาคต่อไป เขาน่าจะทำออกมาได้สุดกว่านี้ และมันทำให้ผมคาดหวังจริงๆ กราฟิกของเกมนี้เพียงแค่เห็นแว็บแรกคุณก็จะสะดุดตาอย่างแน่นอน เพราะมันสวยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากๆ มันทำให้ผมรู้สึกแบบจรรโลงใจชิบหายที่ได้เล่นเกมนี้ ผมกล้าพูดเลยว่าเพียงแค่ส่วนเนี้ยมันก็ทำให้ผมไม่อยากเลิกเล่นเกมนี้เลย ปกติผมไม่สนเลย โฟร์ เค อะแต่กับเกมเนี้ยมันทำให้ผมอยากลองดูสักครั้งหนึ่ง art style ของมันให้ความรู้สึกที่สมจริงปนแฟนตาซี แล้วมันอยู่ตรงกลางระหว่างสองอย่างนี้ได้โคตรสมดุลเหมือนหยินหยางเลย ไม่ต้อง mod ไม่ต้อง ReShade การจัดสีเกมนี้มันอยู่ในขั้น S tier อยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าผมอวยไปหรือเปล่าช่วงนี้ แต่เชื่อเถอะเกมนี้มันสุดยอดจริงๆในเรื่องกราฟิก อีกส่วนที่ไม่พูดไม่ได้คือ particle effect และใบไม้มันไม่ใช่ของประดับกราฟิกธรรมดา มันมีฟิสิกส์เสริมเข้ามาด้วย ลมกระเพื่อมใส่ใบไม้มันก็ปลิวในแบบที่พวกมันเป็น ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆ แต่ในบางทีอาจจะแฟนตาซีไปหน่อย แต่ใครสนวะ ถ้ามันทำให้สวยทำให้อลังการ ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปนี้ออกไปแล้วเขาแก้ปัญหาเรื่อง Memory Leak ไปหรือยัง คือเวลาที่ผมเล่นไปสักพัก สองถึงสาม ชั่วโมง frame rate มันจะ drop ลงเรื่อยๆ ต้องออกเกมเข้าใหม่ถึงจะหาย อ่ะเนี่ยเทียบให้ดูฉากเดียวกัน setting เดียวกัน ไอที่กระตุกเนี่ยคือเล่นมานานแล้ว พอออกเกมเข้าใหม่เนี่ยลื่นเลย ถ้าใครไม่เจอคุณโชคดีมากๆ หรือเอาชัวร์สุดเล่นเกมนี้บน พี เอส ไฟว์ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน หรือเปล่าไม่รู้เพราะกูไม่มี พี เอส ไฟว์ Gameplay เนื่องมาจากเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงมาจาก Assassin's Creed Shadow ที่ยังไม่ได้วางจำหน่าย แนวทางของเกมเลยคล้ายคลึงกับค่าย Ubisoft เพียงแต่ว่าไม่รู้ทำไมเกมค่าย Ubisoft มันไม่สนุกเท่าเกมนี้ มันคงเป็นเพราะองค์ประกอบต่างๆในเกมนี้ที่มันดูปราณีตกว่า
เฮ้ยพี่อย่าเปรียบเทียบเกมกันดิ มันไม่ดีมันไม่มืออาชีพเลย
เรื่องของกู ถึงมันจะเป็นสูตรสำเร็จที่ตายตัวในแนวเกม Open World แต่กับเกมนี้มันทำให้ผมเพลิดเพลินจนทำให้ผมติดกับเกมมาจนจบ ซึ่งผมต้องการแค่นี้แหละจากวิดีโอเกมอ่ะ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอชมในการนำเสนอ gameplay ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าตัวเอกเหล่านั้นมันคือนักรบปีศาจขึ้นเรื่อยๆ มันผสมกัน สอง สิ่งจาก progression ใน gameplay และก็เนื้อเรื่อง เราจะรู้สึกได้ทั้งนามธรรมและรูปธรรมเองโดยอัตโนมัติ ผมยอมรับว่าผมแพ้ทางในการนำเสนอแบบนี้ จากตอนแรกที่พระเอกมันไม่ค่อยมีอะไร แต่กลายมาเป็นโคตรอภิมหาฮีโร่เนี่ย ผมชอบและติดใจอะไรกับแบบนี้มากๆ แต่จะว่าพระเอกว่าไม่มีอะไรเลยก็ไม่ได้ มันต้องมีอะไรพิเศษพิโสสักหน่อย อย่างตัวเอกเกมนี้มันเก่งอยู่แล้ว แต่ความสามารถของเขามันถูกบดบังด้วยคำว่าเกียรติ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 ยศ พอเราเห็นมันบิดเบือนกฎในใจตัวเอง มันเลยมี Impact ทั้ง gameplay และก็เนื้อเรื่อง ไอการพัฒนาตัวละครของเรานี่แหละ เกินตั้งนาน การ up skill เพื่ออำนวยความสะดวกใน fight หรือ stealth วงเล็บไอของพวกนี้มันแค่อำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ใช่บังคับ ไม่ใช่แบบว่ามึงเวลไม่ถึงแล้วไปจิ้มหลังมันเสือกไม่ตายอะไรอย่างนี้ แวบมาพูดถึงการดีไซน์ Open World ในเกมนี้กันก่อน มันเพลิดเพลินยังไง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะต้องมีค่ายแคมป์ทหารเมื่อเราไปตีเล่น ไม่งั้นกูจะไปตีกับใครอ่ะ งั้นผมขอพูดกิจกรรมผ่อนคลายดีกว่า เราสามารถนั่งสมาธิแต่งกลอนไปลงเพจโจ๊กเกอร์ได้ และก็เสพความวิจิตรของกราฟิกเกมนี้ เราสามารถวิ่งตามหมาจิ้งจอกเพื่อไปไหว้สักการะในศาลได้ แถมยัง pet เจ้าหมาได้อีกด้วย มึงต้องซื้ออะไรเกมเนี้ย เราสามารถไปลงอ่างน้ำร้อน เพื่อเห็นตูดนักรบปีศาจของเราได้ มันใช้ครีมอะไรวะเนียนชิบหายเลย และมันก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าคุณช่างสำรวจในเกาะซึชิมะที่กว้างใหญ่แห่งนี้ มาที่ระบบ combat หากคุณเคยเล่น Assassin's Creed Witcher Shadow of Mordor มันให้อารมณ์คล้ายกัน แต่มึงจะโดนดัดหลังอยู่พอสมควร ศัตรูในเกมนี้มันบางทีจะฟันก็ฟัน มันไม่ค่อยเตือนอะไรเราเท่าไหร่ มันก็มีแหละท่าที่มันเตือนเรา แต่ในบางครั้งมันมาแบบหลายตัวอะไรอย่างนี้ มึงจะรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้ายังไง การต่อสู้แบบมีเกียรตินั้นอาจจะทำให้มึงลำบากเกินไป บางครั้งมึงสู้ไม่ไหวเลยด้วยซ้ำเราอาจจะต้อง stealth เพื่อตัดกำลังมันก่อนหรือเปล่า หรือใช้อุปกรณ์เพื่อเล่นสกปรกในการต่อสู้อยู่ที่มึงเลย ใน fight เรายังมีกระบวนท่าที่จะทำให้เราได้เปรียบกับชนิดของศัตรูนั้นๆ ถ้าไม่ใช้ระบบนี้อีกมันก็จะลำบากไป เพราะฉะนั้นกระบวนท่าเป็นอีกสิ่งที่ควรต้องรู้ไว้ กูกระดกลิ้นเหนื่อยเรนเนี่ย ไอพวกกระบวนท่านี้เราสามารถได้มาจากการฆ่าศัตรู elite หรือถ้าเราแอบไปดูมันก็จะได้แต้มสองต่อ แล้วถ้าหากมึงเจ็บใน fight ล่ะ เราจะมีทรัพยากรที่เรียกว่าพลังใจอยู่ หรือผมขอเรียกว่า มันจะได้มาจากการฆ่าศัตรูหรือบุกทะลวงอย่างเดียวเท่านั้น มันก็มีบาง skill ที่จะต้องใช้ มึงก็จะต้องบริหารค่านี้ให้ดี หากไม่มีให้ใช้ตอนมึงคับขัน มึงก็จะตุยไง แต่มันมีวิธี boost ก่อนเข้า fight อยู่เหมือนกัน มันคือการประจันหน้า
เสอใครจะมาสู้กับข้า
เราต้องปล่อยปุ่มไม่ตรงจังหวะก่อนที่ศัตรูจะมาจ้วงเรา แต่ไอระบบนี้เนี่ยนะ ตัวเราเองเจ็บมันก็ไม่เจ็บเท่ามึงหน้าแตกโดนศัตรูจ้วงหรอกกูบอกเลย ทั้งหมดทั้งมวล combat นี่แหละเป็นอีกส่วนที่ทำให้ผมยึดติดกับเกมนี้ มันทำให้ผมอยากเข้ามาเล่นเรื่อยๆ เพราะความ flow ความเท่ ความเพลิดเพลิน มันสนุกกว่า Assassin's Creed หรือ Witcher สาม ที่เป็นที่รักใคร่ของใครอีกหลายคน
เอ้ยพี่บทวินเจอสามอีแล้ว
แต่สิ่งที่ฉุดรั้งผมไม่ให้เล่นเกมนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนที่ติดตามผมมาคุณน่าจะรู้นะว่าเป็นเพราะอะไร cutscene หรือบทพูดที่แม่งกดข้ามไม่ได้เนี่ยอี ผมรับประกันว่ามึงไม่ผิดหวังกับเกมนี้หรอก เพียงแต่ว่าอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย ถ้ามึงอยากกลับมาเล่นซ้ำแม่งต้องรอบทพูดนี่แหละ ส่วนในเรื่องของ performance ถ้าเอาชัวร์ซื้อบน พี เอส ห้า ดีกว่า บน พี ซี มึงต้องเช็คดูอีกทีว่าคอมมึงจะมีปัญหาเกมกระตุกหรือเปล่า มันจะมีปัญหา Memory Leak หรือเปล่า หรือไม่สนใจ เดี๋ยวแม่งก็ออก patch เจ้าแบบนั้นก็ได้ไม่มีใครห้าม และล่าสุดเขาก็เพิ่งออก patch ไปเอง อาจจะแก้ได้แล้วหรือเปล่า ผมไม่รู้ กูจะไปเล่นเกมอื่นบ้างละ และคะแนนของ Ghost of Tsushima Busy ท้ายสุดนี้ผมก็ได้แต่หวังว่าไอโซนี่มันจะไม่เอะอะก็ยัด พี เอส เอ็น Login ลงในเกมของมันที่ port ลง พี ซี ไอสัตว์
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.